สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมโจ้ wk19 และในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ที่เป็น NPC ของ pubg mobile Patch 4.1 ว่ามันมีอะไรกันบ้าง และต้องทำยังไง และมันมีความสำคัญยังไงกับเกม pubg mobile ใน patch หน้า คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย แต่ก่อนที่จะไปรับชมฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆจะต้องรู้ก่อนว่าสัตว์ที่เป็น NPC ใน pubg mobile Patch หน้า มันจะมีทั้งหมด 6 ตัว แต่ว่าจะมีทั้งหมด 2 เซต เซตแรกจะเป็น NPC ที่เป็นตัวสีเขียว และเซตต่อไปจะเป็น NPC ที่เป็นตัวสีม่วง โดยความสำคัญของมันก็จะแตกต่างกันนะครับ และอีกหนึ่งไอเทมที่เพื่อนๆจะต้องรู้เอาไว้ก่อน นั่นก็คือโทเค็นปลาอันนี้นั่นเองครับ โดยโทเค็นปลานี้จะมีความสำคัญ นั่นก็คือเราจะสามารถมอบปลานี้ให้กับ NPC ตามจำนวนที่เขาต้องการ และเราจะได้รับของรางวัล ซึ่งจะเป็นของที่พิเศษมากๆนะครับ และตอนนี้เพื่อนๆก็รู้ระบบทั้งหมดกันแล้ว เราไปดูกันเลยครับว่า NPC แต่ละตัวมันมีความสำคัญอย่างไร และต้องเล่นอย่างไร แล้วจะได้รับอะไรกันครับ เมื่อเริ่มเกมมามุมด้านล่างของแผนที่เราจะพบว่ามีเพนกวินสีเขียว และเวลาเขาดาวอยู่ เวลาเขาดาวนั้นก็จะเป็นเวลาปรากฏตัวของเจ้าเหล่าบรรดา NPC ที่เป็นระดับสีเขียว ซึ่งเมื่อเวลาเขาดาวเหลือ1นาทีจะปรากฏตำแหน่ง ซึ่งยังคงเป็นปริศนาอยู่ของ NPC เหล่านั้นนะครับ ซึ่งในแต่ละรอบตำแหน่งของ NPC สัตว์แต่ละตัวก็จะไม่อยู่ซ้ำที่เดิมเลยครับ โดยขั้นแรกผมจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับ NPC ตัวนี้ ซึ่งค่อนข้างที่จะสำคัญมาก นั่นก็คือ NPC เพนกวินพ่อค้านั่นเองครับ โดยเจ้า NPC เพนกวินซื้อของมันจะมอบเหรียญปลาวาฬให้เรา 20 เหรียญแบบฟรีๆเลยนะครับ รวมไปถึงการได้รับไอเทมพิเศษแบบนี้ ซึ่งผมยังไม่แน่ใจว่าสัญลักษณ์แบบนี้หมายความว่ามันเป็น MG3 แบบที่อัปเกรดมาแล้วหรือไม่ แต่จากสัญลักษณ์ที่เห็นก็น่าจะมีอะไรที่แตกต่างออกไปนะครับ และแน่นอนถ้าหากว่าเรามอบปลาให้กับเพนกวินพ่อค้า เราก็จะได้รับไอเทมเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนปลาเจ็ตหรือว่าน้ำยา potion ซึ่งรายละเอียดน้ำยา potion พี่โจทำคลิปลงไปแล้ว สามารถหาดูได้ใน playlist 4.1 นะครับ รวมไปถึงเรายังได้เหรียญโทเค็นปลาวาฬกลับคืนมาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ NPC ตัวต่อไปเพนกวินจอมเวท โดย NPC ตัวนี้หลักๆ แล้วจะมอบ potion ที่จะเพิ่มค่าการ reload เร็ว สับปืนเร็ว ยิงนิ่ง แล้วก็ตรวจจับศัตรูให้กับเรานะครับ โดยวิธีการทำก็ง่ายๆครับ เพียงแค่เพื่อนๆเข้าไปคุยกับ NPC ตัวนี้ เจ้าจอมเวทเพนกวินก็จะหยิบเห็ดขึ้นมา แล้วผสมเป็นน้ำยา potion แต่ต้องระวังให้ดีครับ โดยการผสมน้ำยาให้สำเร็จก็จะมีตารางเห็ดให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นเห็ดสีแดงล้วนเนี่ยน้องก็จะ happy มากๆ แต่ถ้าหากได้สีผสมแล้วก็คุณจะโดนแฟลชทำให้ตาบอด แต่ก็ยังจะได้รับไอเทมอยู่นะครับ และการมอบปลาให้กับน้องก็จะได้รับไอเทมเพิ่มเติมพิเศษเหมือนกับเพนกวินพ่อค้านั่นเองครับ NPC ตัวต่อไปหมาจิ้งจอกบาร์เบอร์ โดยเจ้าหมาจิ้งจอกบาร์เบอร์เมื่อเราเข้าไปคุยกับมันแล้ว มันจะทำการตัดผมให้เราครับ ซึ่งทรงที่ได้ก็จะเป็นทรง afro แต่สีก็จะแตกต่างกันไปเรื่อยๆนะครับ และของรางวัลที่ได้นั่นจะเป็นอุปกรณ์สามัญประจำตัวที่จะเอาไว้ใช้ในการต่อสู้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นปืน scope หรือว่าของแต่งต่างๆครับและน้องก็สามารถมอบโทเค็นปลาวาฬให้ได้เหมือนกัน และของรางวัลที่ได้ก็จะเหมือนกับเพนกวินพ่อค้าและเพนกวินจอมเวทนั่นเองครับ NPC ตัวสุดท้ายของระดับสีเขียวนั่นก็คือแพนกวินกามเทพครับ โดยแพนกวินกามเทพ สิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือเข้าไปถ่ายรูปนั่นเองนะครับ และสิ่งที่ได้รับตอบแทนมานั่นก็คือไอเทมอุปกรณ์สามัญประจำตัว เช่นปืนอาวุธและก็ของแต่งต่างๆ หรือเมื่อเรามอบปลาวาฬให้กับน้อง เราก็จะได้รับไอเทมเพิ่มเติมเหมือน NPC ระดับสีเขียวเช่นเดียวกันครับ ต่อมาพูดถึง NPC ระดับสีม่วงกันบ้างครับ หลังจากที่ NPC ระดับสีเขียวปรากฏตัวขึ้น จะมีสัญลักษณ์ไอคอน NPC ระดับสีม่วง แจ้งเตือนว่าจะปรากฏตัวขึ้นหลังจากนั้นอีก 5 นาทีครับ โดยเราไปพูดถึง NPC ตัวแรกกันก่อน นั่นก็คือเจ้าหมี polar bear นั่นเอง โดยพี่หมีโพล่านั้นเขาจะขอร้องให้เราช่วยซ่อมสวิตช์ไฟฟ้าให้กับเขาหน่อยนะครับ โดยหลังจากที่เราซ่อมสวิตช์ไฟฟ้าให้เขาเสร็จแล้ว เขาก็จะมอบปืนเจ็ตให้เป็นการตอบแทนนั่นเองครับ และเมื่อเรามอบปลาวาฬให้เขาก็จะให้อุปกรณ์เสริมต่างๆ เหมือนกับ NPC ระดับสีเขียวเลยแหละครับ เมื่อถึงตัวไฮไลท์ตัวสุดท้ายตัว secret นั่นก็คือหมาจิ้งจอกจอมเวท โดยหมาจิ้งจอกจอมเวทนั้น มันจะไม่ปรากฏกายให้เพื่อนๆเห็นนะครับ แต่ว่ามันจะมาในรูปแบบ Magic Stick เมื่อเพื่อนๆเข้าไปคุยกับ Magic Stick แล้วต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับหมาจิ้งจอกจอมเวทถึงจะปรากฏตัวออกมา แล้วเมื่อเราคุยกับเขา เขาจะมอบรองเท้า ice skate มาให้ครับ ซึ่งรองเท้านี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่เป็นประโยชน์มากๆ มันสามารถเปลี่ยนรูปแบบการเล่นในการเข้าชาร์จตึกสูงๆ ได้อย่างง่ายดายเลยครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ควรมีติดตัวไว้เลยแหละครับ ในการมอบปลาวาฬให้กับน้องจิ้งจอกจอมเวทนั้น มันจะแตกต่างออกไป เพราะตัวอื่นๆจะขอแค่ 20 โทเค็น แต่ว่าเจ้าจิ้งจอกจอมเวทขอถึง 60 โทเค็น และสิ่งของที่ได้รับมานั้นมันโคตรคุ้มเลยแหละครับ มันจะได้รับรองเท้า ice skate อีกข้างหนึ่งเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลอย่างครบถ้วนในการทดสอบ patch 4.1.2 ซึ่งต้องขอย้ำไว้ก่อนเลยนะครับว่านี่คือการทดสอบ patch beta ข้อมูลทั้งหมดอาจจะมีการปรับปรุงและก็เปลี่ยนแปลงก่อนที่จะเข้าจริงให้เพื่อนๆได้ลองเล่นนะครับ และสุดท้ายนี้ฝากเอาไว้ด้วยอย่าลืมส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณที่รอเล่น patch ใหม่ 4.1 และแน่นอนข้อมูล patch ใหม่อย่างละเอียดต้องพี่โจ้ WK19 ครับ